มาสวัสดีครับมาอยู่ที่โรงพยาบาลวชิระนะตรงที่มีถนนยุบสามเสนนะ ฝนก็ตกลงมาต่อเนื่องนะเมื่อคืน ก็มีสถานการณ์ท่านนายกได้กรุณามาเยี่ยมที่ไซต์เวลา 4 ทุ่มนะผมไม่ได้อยู่ละแต่มีเจ้าที่อยู่ ท่านก็บอกว่าสั่งการให้ประเมินตรงสถานการณ์ของตัวสถานีตำรวจนะ เมื่อเช้านี้ก็มีประชุมเทคนิคกันก็เมื่อคืนประมาณ ตี 3ก็มี การทรุดตัวเพิ่มสไลด์ของดินเพิ่มนะจริงแล้วไม่ได้เยอะแต่ว่ามันไปกระทบกับฐานรากต้นนี้พอดี ถ้าเราดู ฐานรากแป๊บหนึ่งนะ ฐานรากต้นที่3เนี่ยโอ้ยเดี๋ยวกลับมาหน้ามาผมทำไม พวกฝนมันตกก็เลยไลฟ์ยากหนึ่งเนี่ย ตอนนี้เห็นว่ามีเสาเข็มที่มันขาดเพิ่มเติมมา1ต้นนะตัวนี้ เข้าใจว่าดินสไลด์อ่ะแล้วมันทำให้เข็มต้นนี้ขาด ดินจากใต้สถานีมันสไลด์ก็ทำให้แล้วก็ทำให้มันเกิดการทรุดตัวเพิ่มขึ้น นะแล้วก็ตัวที่เราทำมันก็มีการสไลด์เพิ่มขึ้น ตัวอาคารก็มีความเสียหายเพิ่มขึ้นก็เลยมีการสรุปเมื่อเช้านี้ว่า จะมีการรื้อถอนสถานีตำรวจก่อนนะครับ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยนะ พอรื้อถอนสถานีปุ๊บมันก็ทำให้เราปลอดภัยมากขึ้นก็จะทำการถมต่อ มันตอนนี้ก็จะมีเปลี่ยนขั้นตอนนิดนึง คือการอาจจะต้องรื้อถอนตัวสถานีนี้ก่อน เพื่อลดความเสี่ยงว่าถ้าเกิดสถานีมันเกิดมีการยุบตัวลงมาก็อาจจะมีความอันตรายต่อผู้ปฏิบัติงานได้ แล้วก็ ดำเนินการก่อนนะ แล้วก็เหมือนขั้นตอนก็จะมีอยู่ 5-6 ขั้นตอนนะขั้นตอนแรกคงต้องไปย้ายรถมอเตอร์ไซค์รถเก๋งข้างในทั้งหมดออกมีรถเก๋งอยู่29คันมอเตอร์ไซค์60คัน ด้านในเดี๋ยวเดินดำเนินการเลยอันที่2ก็เริ่มรื้อถอนอาคาร นะน่าจะเริ่มบ่ายนี้เลยนะก็จะเอาพวกปราสาทพวกนี้ออกก่อน แล้วก็เริ่ม ทำความเสถียรดินของด้านซ้ายมือนะตรงแยกวชิระ แล้วก็ไปอันที่4ก็ไปทำอุโมงค์ด้านล่างให้แข็งแรงมากขึ้นสถานีนะ อันที่5ก็ไปดูตึกนี้ให้ว่ามีความมั่นคงมากน้อยขนาดปัจจุบันยังไม่มีการขยับเขยื้อนนะ เป็นอาคารแฟลตไม่มีคนอยู่ละแต่ว่าก็ให้ไปดูอีกทีนึง แล้วสุดท้ายคือไปดูให้เกิดความมั่นใจว่าโรงพยาบาล ยังแข็งแรงอยู่ปัจจุบันก็แข็งแรงไม่มีอะไรนะโรงพยาบาลก็ยังแข็งแรงไม่มีกระดิกเลยแต่ก็เพื่อให้เกิดความมั่นใจ มากขึ้นเพราะฉะนั้นกระบวนการก็อาจจะเปลี่ยนขั้นตอนนิดนึง พอทุกอย่างเรียบร้อยก็จะมีการปรับเรื่องการถมดินเพิ่มมากขึ้น ฝนก็เป็นอุปสรรคส่วนหนึ่งนะเพราะฝนมันทำให้เกิดความไม่มีเสถียรภาพนะ โอเคครับก็อย่างที่บอกว่าเราคงเน้นเรื่องการ ความปลอดภัยเป็นหลักนะส่วนเรื่องการเปิดถนนเดี๋ยวดูตามความเป็นจริงว่าสุดท้ายแล้วจะทำได้เมื่อไหร่ก็พยายามเร่งให้เร็วที่สุดแต่ว่า สถานการณ์มันก็ไม่ได้แน่นอนมันมีเรื่องเกิดขึ้นทุกวันนะ มันก็ต้องปรับแผนตามหน้างานตอนนี้ฝนก็ตกมากขึ้น ก็ต้อง ดำเนินการตามขั้นตอนที่กำหนดก่อนนะครับ โอเคนะก็ ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลอยู่ ชั้นนี้ก็เดี๋ยวคงมีประชุมตอนบ่ายเพิ่มเมื่อเช้ามีประชุมไปรอบนะฮะก็ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะ โอเคก็ สถานการณ์ก็ มีเหตุแทรกซ้อนเกิดขึ้นนะครับก็คงต้องรื้อตัวสถานีซึ่งได้มีการประชุมกันแล้วตำรวจก็รับทราบแล้วนะ ความเสียหายทั้งหมดทางผู้รับเหมาเป็นผู้ต้องรับผิดชอบรวมทั้งค่าเช่าสถานีชั่วคราวที่ตำรวจต้องไปทำงานด้านนอกด้วยนะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะคงไปดูเดี๋ยวไปติดตามงานก่อนก็แจ้งพวกเราเพื่อทราบว่าเป็นปัญหายังไงนะเราจะได้รู้สถานการณ์เบื้องต้น โอเค ขอบคุณมากครับ เฮ้ย